สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะคลิปนี้นะคะมิวก็จะมารีวิวพาเลตแต่งตาจาก supermom นั่นเองนะคะทุกคนเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า แกลม บลูมมิ่ง นั่นเองนะคะทุกคนรุ่นใหม่สุดของ supermom เลยนะคะจะเป็นยังไงนะคะจะดีสีจะสวยแค่ไหนแล้วก็เนื้อจะดีไหมตามที่หลายๆคนรีวิวมาหรือเปล่านะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะบอกเลยว่ามีอะไรให้คุยกันเยอะนะคะทุกคนวันนี้ก็มาในลุคหวานนะคะหวานแบบดอกไม้นิดนึงเจ้าหญิงนะคะเพราะว่าแต่งตามเล็บของอายแชโดว์ตัวนี้นั่นเองนะคะแล้วก็แต่งตามเล็บน้องคนนี้นั่นเองนะทุกคนเสื้อผ้าหวานน่ารักมากเลยนะคะก็เลยแต่งชุดลายดงลายดอกมานั่นเองนะคะอ่ะเราจะมาพูดถึงนะคะอายแชโดว์จาก supermom นั่นเองนะคะเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะที่มีชื่อว่า Glam Blooming Palette นะคะทุกคนก็จะมีอยู่ 20 สีนั่นเองนะคะซึ่งมิวสั่งมาโดยที่ไม่ได้เห็นสินค้ามาก่อนนะคะไม่ได้แบบจับลองเล่นเลยนะคะแล้วก็คือเห็นจาก ad โฆษณาของเขาเฉยๆแล้วก็สั่งจากในออนไลน์เลยนะคะแต่ว่าราคาก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะทุกคนสำหรับคนที่ใช้ของถูกและดีมาตลอดแบบมิวนะคะใช้พาเลทแบบ 10-20 บาทอะไรอย่างเงี้ยราคาหลักสิบมาตลอดแต่พอจะมาคิดถึงราคาแบบของ supermom อันนี้แล้วนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกครุ่นคิดนิดนึงว่าตอนแรกจะซื้อดีไหมแต่พอเห็นโฆษณาเขาแบบในรีวิวเขาสีมันสวยดีนะแกมันเป็นสีที่แบบมีสีอ่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็สีที่มิวใช้เนี่ยไม่ค่อยมีพาเลตสีอ่อนเลยมีแต่แบบสีส้มสีน้ำตาลแบบที่มันเป็นโทนอิดๆอะไรเงี้ยมากกว่าก็เลยอ่ะลองสั่งมาแล้วกันนะคะแล้วจะบอกว่ามิวสั่งในช่วงโปรโมชั่นที่มันเป็นส่งฟรีนั่นเองนะคะทุกคนแต่กดสั่งเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมิวได้สั่งกับที่ทางเว็บไซต์ของ supermom นะคะแล้วก็เราไม่ได้เป็นสมาชิกนั่นเองไม่ได้มีตัวตนแล้วดันพิมพ์เมลผิดนะคะมันก็เลยไม่ได้แบบส่งคำสั่งซื้ออะไรเงี้ยมาให้ตอนแรกก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ส่งมาวะอะไรเงี้ยเลยไม่รู้ว่าเลขที่สั่งซื้อเนี่ยมันคืออะไรเช็ค track ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่าดิฉันพิมพ์ผิดนะคะพอส่งเข้าไปใน LINE แอดของ supermom อะไรเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ย you พิมพ์เมลผิดนะผิดไปตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยแก้ใหม่เดี๋ยวเราก็จะส่งเมลไปให้นะคะซึ่งบริการเขาก็โอเคดีนะคะแต่พอเลือกเป็นสั่งกับไม่มีค่าส่งก็คือ0 บาทนะทุกคนอยู่ในโปรโมชั่นนั้นมันก็จะได้ช้านิดนึงนะคะช้าในที่นี้ก็หมายถึงว่าประมาณมิวสั่งประมาณวันที่1แต่ได้วันที่5นั่นเองนะทุกคนถ้าประมาณรอประมาณ 4-5 วัน 5-6 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครไม่รีบก็สามารถกดสั่งส่งฟรีได้เขาจะเลือกเจ้าส่งให้เราเองเนี่ยของมิวได้มาเป็นไปรษณีย์ไทยนะคะซึ่งเขาจะห่อพลาสติก bubble มาอย่างดีมาหลายม้วนมากเพราะว่ามิวคิดว่าตอนแรกอะเฮ้ยมันจะแตกหรือเปล่าวะเพราะว่ามันส่งทางแบบไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าห่อ bubble มาหลายชั้นเลยทีเดียวแล้วเขาก็จะมาเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะซึ่งเปิดมันก็ต้องแบบเลื่อนมาแบบนี้อีกทีนึงนะคะทุกคนแล้วก็มีตัวกระดาษอันนี้มาให้นะคะซึ่งก็น่ารักมากเลยนะคะแล้วเขาก็แถมเจลล้างมือมาให้ด้วยนะคะทุกคนของ supermom นั่นเองนะคะก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักดีนะคะดู service เขาแบบโอเคมากเลยตัวนี้นะคะก็ทำจากกระดาษนั่นเองสีแบบมีความสวยงามมากคือตอนแรกไม่กล้าแกะเอาแบบเพราะแบบมันสวยมากอะทุกคนแบบ packaging เขาดีงามมากเลยนะคะตรงข้างหน้าเขานะก็จะเป็น ดอกไม้นะคะ ก็เป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคำเคลมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ วิธีใช้ต่างๆ ส่วนประกอบต่างๆในที่นะคะ แล้วก็ราคาเต็มเขาอยู่ที่ 999 บาทนะทุกคนก็ซื้อมาตอนโปรโมชั่นนั่นเองนะคะ พอเลื่อนเปิด ตรงนี้มานะคะ ก็จะเป็นพาเลตของเขานั่นเอง ซึ่งแบบน่ารักอย่างเงี้ยนะคะ พอเปิดออกมานะคะ มันก็จะเป็น แบบนี้เลยโอ้สีแบบน่ารักมาก อันนี้คือพลาสติกนะที่เขาแบบเอามาด้วยนะคะ จริงๆตรงนี้มันจะมีที่แปะกระจกอยู่ด้วยทุกคนเนี่ย ซึ่งมิวก็ลอกออกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสลักคำว่า Glam Blooming Eyeshadow Palette นั่นเองนะคะทุกคนโดยรวมแพคเกจจิ้งคือดีมากเลย แล้วก็เป็นกระดาษน้ำหนักเบานะคะ เป็นกระดาษที่ไม่ก้องแก๊งอ่ะทุกคนสมกับราคาเขานะคะ แล้วก็จะมีพาเลตอยู่ด้วยกัน 20 สีเลยนะคะทุกคน ข้างล่างก็จะมีคำว่า supermom นั่นเองนะคะ อันที่ยังไม่ได้แตะสีนะ คือเป็นอะไรที่สวยมาก ตอนแรกคือที่ได้มาคือสวยมากแก ฉันคิดไม่ผิดจริงที่ซื้อพาเลทนี้มาอะไรอย่างเงี้ย คุ้มราคามากเลย แค่เห็นสีก็รู้สึกดีแล้วนะคะ แต่พอ <laughs> เราเริ่มสวอชปุ๊บก็รู้สึกว่า คือตอนที่มิวซื้อแล้วก็ไปดูรีวิวไงว่า เฮ้ยสีมันจะเป็นยังไงจะแต่งหน้ามาแบบไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ย มิวก็ไปเจอรีวิวนึงที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบเขาไม่ค่อยประทับใจในแง่ของเขาเท่าไหร่อะนะคะ ก็เลยคิดว่าสั่งซื้อไปแล้วมันจะดีป่าวะอะไรเงี้ย เราก็เลยมาลองด้วยตัวเองนะคะ พอมิวแบบใช้นิ้วอะนะปาดไปแต่ละสีปุ๊บก็รู้สึกว่าบางสีอะมันแห้งไปจริงๆอย่างที่เขาบอกนะคะทุกคน อย่างเช่นกลิตเตอร์อันนี้เป็นต้นอันนี้อะ มันออกมาเพียงนิดเดียวเท่านั้นอะ คือแบบ แล้วก็พอป้ายมาแล้วก็เป็นกลิตเตอร์ที่แบบ ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่จริงๆ ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าตอนอยู่ในพาเลทเห็นชัด แต่พอแบบสวอตออกมา มันต้องแบบใช้นิ้วในการกดแล้วก็ เลื่อนลงมานิดนึงนะคะทุกคนแตกต่างจากสีพาเลทกลิตเตอร์อื่นๆที่สามารถแบบแตะนิดเดียวสีก็ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นข้อที่แบบว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นแบบกลิตเตอร์อ่ะมันเป็นหลายสีเลยนะคือแบบออกมาบางเบามาก แล้วก็กว่าจะออกมานี่ก็คือแบบ กลิตเตอร์เขาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะทุกคนอันนี้ก็มิวก็รีวิวตามจริงนะเพราะว่ามิวซื้อมาเองไม่ได้แบบมีใครมาสปอนเซอร์นั่นเองว่าแบบเฮ้ยใช้ดีโน่นนี่นั่นนะคะก็มาพูดตรงๆเนาะดูกลิตเตอร์ตรงนี้แล้วกัน สีนี้นะ สวอตที่หลังมือปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าสีมันติดอยู่ที่นิ้วมากกว่าสวอตลงไปนั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นอะไรที่ ผิดหวังไปแล้วหนึ่งนะคะคิดว่ากลิตเตอร์เขาน่าจะแน่นกว่านี้นิดนึงนะคะมันไม่น่าจะปาดยากขนาดนี้ทุกคนจะบอกว่าในพาเลตเนี่ยมันมีตามที่มีเข้าใจกันแล้วกันนะคะมันจะมีเนื้อที่เป็นกลิตเตอร์แบบนี้นะคะกลิตเตอร์เม็ดแบบค่อนข้างที่จะห่างๆนิดนึงแล้วก็เป็นชิมเมอร์2ตัวนี้ทุกคน2ตัวนี้ที่เป็นชิมเมอร์ก็คือสีน้ำตาลทองก็สีน้ำตาลเข้มนะคะทุกคนเป็นเนื้อชิมเมอร์นั่นเองตัวเนี้ยก็คือโอเคติดง่ายนะคะติดง่าย แต่ว่าพอเป็น glitter ปุ๊บเนี่ยเนื้อคือมันแห้งก็เลยต้องพยายามขุดนิดนึงตอนที่ทาตานะคะทุกคน แล้วเวลามิวทาตาก็ใช้นิ้วมือใช่ไหมก็เป็นอะไรที่จิกเนื้อสีขึ้นมาค่อนข้างที่จะง่ายที่สุดแล้วมากกว่าแปรงนั่นเองนะคะ คือขนาดมิวใช้นิ้วมือมันยังจะไม่ค่อยติดขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นแปรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะแต่ไม่ได้บอกว่ามันแข็งทุกอันนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ทุกคนเนื้อสีน้ำตาลมี glitter ทองๆแบบนี้อันนี้คือค่อนข้างที่จะร่วนๆเลยทีเดียวแล้วก็ปาดง่ายมากนะคะ อันนี้นะ เห็นไหมคือเห็นสีชัดเลย แต่ด้วยความที่สีผิวเราใช่ไหมเป็นสีผิวที่ผิวน้ำผึ้งมันจะเข้มก็ไม่เข้มจะอ่อนก็ไม่อ่อนเลยโทนกลางๆ แต่ว่าไปทางโทนผิวแบบเหลืองๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าตอนที่ใช้จริงแล้วเนี่ยสีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะในโทนแบบเทือกๆเนี่ยโทนเทือกๆเนี่ยทุกคนพอมาทาที่ตาจริงๆแล้วแทบจะสีแทบจะกลืนกันเลยทีเดียวนะคะแทบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เองอาจจะเป็นเพราะว่าสีผิวเราด้วยนั่นเองซึ่งไม่ได้แบบ รองรับหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะทุกคนก็ พอแต่งได้ทุกคนคือมันไม่ได้ว่าแย่ขนาดนั้นก็คือที่มาพูดเนี่ยคือคนใช้จริงก็บอกต่ออย่างเงี้ยว่าพาเลทเขาเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเขามีปัญหาเขาก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ว่ากันนะคะทุกคนทางแบรนด์นะสีเนื้อแมทนะคะค่อนข้างที่จะออกมาง่ายนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ผิวมิวเข้มอย่างที่บอกอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่สีนี้ใช่ไหม มาทาก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่สีทบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ คือแบบ เหมือนจะเหมาะกับใช้กับคนขาวไปทางขาวเหลืองอะไรเงี้ยซะมากกว่านะคะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของมิวนะคะทุกคนเพราะว่าสีเราแต่งมันก็จะดูอ่อนๆอะไรเงี้ยก็จะแบบแต่งอะไรอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นนะทุกคน นะจะบอกว่าเนื้อแมทโดยรวมมันส่วนใหญ่ก็ใช้ดีปกตินะคะแต่ว่าสีเขาอาจจะอ่อนเกินไปเลยแต่งตามันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่านั้นเองนะทุกคนแทบจะไม่แตกต่างอย่างที่บอกนะคะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตัวสีขาวด้านบนกับสีด้านล่างเนี่ยคือมิวสงสัยถึงขนาดทักไปถามแอดมิน supermom เลยนะว่าพี่คะสองสีเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงคะคือมิวเป็นคนที่มองสีแยกสีค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วใช่ไหมในระดับหนึ่งนะพอดูสีนี้ก็รู้สึกว่า มันต่างกันตรงไหน <laughs> พี่คะเขาบอกว่าสีด้านหนึ่งจะเป็นสีขาวอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ข้างบนนะคะนิ้วกลางคือข้างล่าง ดูความแตกต่างนะคะ คือแทบจะไม่แตกต่างเลยนะคะทุกคน แล้วมิวก็ใช้ตอนใช้มิวก็เอาใช้ผสมผสมกันนะมันก็ไม่ได้แบบแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะสามารถใช้ได้ทั้งสองสีเลยนะเวลาแบบเกลี่ยโหนกคิ้วอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะแต่มิวบอกว่าสิ่งที่มิวชอบของพาเลตนี้คืออะไรนะคะจะบอกว่านอกจากเขามาทาตาได้แล้วเนี่ยเขาสามารถทำเป็น blush ได้ด้วยทุกคนก็คือสี blush นี้ที่ทุกคนเห็นน่ะมิวใช้เทือกๆเนี้ยรวมกันเลยนะจิ้มรวมกันนะคะเอามาเป็น blush ทาเป็น blush ได้เลยนะคะทุกคนอย่างที่เห็นไปในคลิปนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วน2ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ด้วยสีน้ำตาลเนี่ยนะคะก็สามารถนำมาเป็น contour ได้นั่นเองนะคะ contour จมูกได้แล้วก็ contour สันกรามเนี่ยแบบเนี้ยอย่างที่มิวทำไปให้ดูนั่นเองนะคะได้คือ บางทีมันก็ทำหน้าที่อย่างอื่นได้ดีมากกว่าทาตาทุกคน เอามาเป็นปัดแก้มอ่ะสวย เอามาเป็นทาสันจมูกทา contour อะไรอย่างเงี้ยสวย แต่ทาตาไม่ค่อยติด <laughs> นะคะทุกคน ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะ แต่ก็เออเคยใช้ได้ เนื้อ matte แต่ละอันเนี้ยเออใช้ได้ดี อาจจะเป็นคนที่ขาวเหลืองหน่อยอะไรเงี้ย จะสีจะเห็นชัดกว่านะคะพอมาอยู่ที่ตาแบบมิวแล้วก็ มันจะกลืนๆไปนิดนึงอะทุกคนทุกวันเนี้ย พยายามแต่งหน้าหาอะไรที่มันสีมันไม่ซ้ำมันแต่พอแต่งออกมาโดยรวมแล้วอะ <laughs> สีมันคล้ายๆกันหมดเลยทุกคนก็แยกออกยากนิดนึงนะสำหรับสาวผิวสีน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ แต่โดยรวมแล้วมีคิดว่าถ้าเต็ม10นะมีให้ประมาณ 7 <laughs> ด้วยความที่เป็นราคาเท่านี้แล้วก็เนื้อมันประมาณนี้ทุกคนมันไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่สำหรับมิวนะเนื้อ glitter มันน่าจะแบบจึ้งกว่านี้อ่ะอันในความคิดของมิวนะถ้าแบบ glitter มันสีมันหลายสีขนาดเนี้ยถ้าทำเนื้อ glitter ดีๆสักหน่อยแบบ ทาปาดง่ายกว่านี้สักหน่อยอะไรเงี้ยมันจะดีมากเลยนะทุกคนเพราะเนื้อ matte เขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ คนผิวสีอย่างเราก็ทาได้แต่ว่าอาจจะเป็นแบบลุคสบายๆหรือว่าลุคที่ไม่ได้ต้องการแบบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวมากนักอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะทุกคนส่วนความติดทนของเขาก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ แต่สำหรับเรื่องสีตามิวไม่ค่อย fade เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนที่หนังตามันมากอ่ะก็ต้องมารีวิวกันว่าเขาติดทนเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่หนังตาไม่มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่แบบมิวแล้วก็มันอาจจะลดเลือนไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังเห็นสีอยู่นั่นเองนะคะ จากที่มิวเคยไปทดสอบมานั่นเองแล้วแพ็กเกจของเขาก็มีความว่าเบานะคะสามารถพกพาแบบใส่กระเป๋าไปได้เลยทุกคนคือถ้าสีมันแบบชัดกว่านี้อะไรเงี้ยคืออยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ซื้อแล้วก็ ไปพกไปต่างจังหวัดไปแต่งหน้าอะไรเงี้ยได้เลยนั่นเองค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าใครสายถูกและดี แล้วก็อยากหาพาเลทที่แบบใช้ได้ทุกวัน แต่ว่าราคามันไม่ใช่แบบ 400 500 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมองดูพาเลทอื่นก็ได้ที่มันสีใกล้เคียงกัน แล้วก็ซื้อไปตามๆดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันคิดว่าหลายๆอย่างมันอาจจะ ใช้ยากนิดนึงสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นั่นเองนะคะเอาไปปรึกษากับตัวเองว่าเอ๊ะฉันควรจะมีไหมกับพาเลทนี้นั่นเองสำหรับมิวเมื่อได้มาแล้วก็อ่ะแต่งได้ต้องแต่งมันได้ทุกคนนะคะ ยังไงลองดูรีวิวคนอื่นประกอบการตัดสินใจในการซื้อก็ได้นะคะทุกคนโอเคค่ะ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะ ที่มิวจะมาพูดนะคะกับอายชาโดว์ของ supermom นั่นเองนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย